อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
มันก็ร้องงืองัน ร้องไปทั่วท้องนา
แอบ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 
ฝนตกที่ไร คิดถึงวันใจ ของเจ้าไม่ดอกสโน บ้านนา น้องเคยเรียกข้าว่าดอกสะเดา
แอบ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 
เข้าเดือน
เอ๊ะมาหลายตัวแล้วตัว
ก็ต้องโปรยโปรยหัวใจที่ร้อง โอยโอย
อ้าวรับพวงมาลัยด้วยครับนักร้องขอบคุณพวงมาลัยด้วยนะครับ
คิดถึงไม่ดอก ฝนตกลงมาคิดถึงวันตาน้องเจ้าแต่เจอหน้าน้องแม่เงา
ขอบคุณจ้ะ
ลืมรักเรา
เบิ้ลเบิ้ล
เสียแล้วแก้วตา
เบิ้ลเบิ้ล
ถามว่าคนเนื้อ
เปิดประวัติ
ทำไม จึงตก
ออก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 
ตอบว่าฝนตกเพราะผมมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ถามว่าพี่เอ๋ย
ทำไมจ๊ะ
ทำไมร้องไห้ให้หลั่งน้ำตา
มันทำไมจ๊ะ
ตอบว่าหัวใจ ของข้า
รับพวงมาลัยจากน้องเบิ้ลสุด
คิดถึงแก้วตา
พิสุทธิ์พิศักดิ์คงสมอยู่นะครับนักร้องดารา
มา อยากเข้าเดือนหก ฝนก็ตกปลายปลายพี่ยังมาร้องยืนคอยเพราะจนพี่ปวดหัวใจ
อับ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 
คนอะไรไม่รู้มีหัวกระตา
ฝนตกพรำพรำพี่ทิ้งรักกัน มองมา ทนหนาวใจ น้องจากพี่ไป เมื่อเดือนหก
เออ
เออ
อับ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 
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลดูกล้องให้ด้วย
อับ
อะไรฝนตก
ไอชิวข้างหลังนี่มันคืออะไรปลุกชีเหรอ
นี่ เขียดครับ
อ๋อเทีย
เมื่อสองสามวันนี้ฝนก็ตกไม่เห็นรอเดือนหกเลย
ถามว่าคนเนื้อ
ถามว่าไงจ๊ะ
ทำไม
ทำไมจึงตก
อับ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 
ตอบว่าฝนตกเพราะฝนมันร้อง
อ้าวเขียดข้างล่างก็มี
เรียกฝนบนฟ้า
อ่า เขียดพี่แหลมนี่ร้องน่ารักจัง
ถามว่าพี่ ทำไมร้องไห้ไม่หลั่งน้ำตา ตอบว่าหัวใจ ของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้
อับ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 
เอาเดือนหก ฝนก็ตกปลายปลาย พี่ยังมาร้องยืนคอยเพราะจนพี่ปวด
โอ้โห
ใจ
ลีลาดีจริง
ฝนตกพรำพรำพี่ทิ้งรักจำ
โอ้โห
อย่าอย่าสั่นอย่าสั่นนะ
น้อง
อกไม่ได้โดนน้ำนาน
ทนหนาวใจ น้องจากพี่ไป เมื่อเดือนหกเออ
โอ้โหนี่เป็นยังไงกัน กบมันทำไมต้องจากไปเดือนหกด้วย
เออ ผมว่าไอ้กบที่ที่มันหนีไปไม่ใช่แบบเขารำคาญลีลาเนี่ย
อ่ะ ทำไม <laughs> ลีลาไม่เบาเอาอีกเพลงเพลงอะไรอาจารย์
ไอ้หยอกหยอก อีกเพลงหนึ่ง
มีกี่เพลงมาฝากเพลงเดียว
แค่เพลงเดียวผม
อ้าวอย่างนั้นเดี๋ยวขอเชิญ
อ๋อ
เพราะว่าศิลปินเยอะ
น้องน้ำเพชรนี่เ
อ่า
เขาเขาเขาเจ้าของฉายานักร้องเพลงเดียว
จดีขึ้นแปดสิบเจ็ด นะ โอ้ <laughs> อ้าวพิธีกรคู่คู่ขวัญคู่ขวัญ
อ่ะ
อ่าคู่ดูโอ
เสียงปรบมือต้อนรับ
ครับดีเจจากขึ้น แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า
ขึ้นแปดสิบเจ็ดดีดีนะเจรีจับจับจับ
นี่ครับอ่าเชิญครับ
อ่า
อ้าวเดี๋ยวหนุ่มนนทนัน
อ่า ชุด
มอบหน้าที่ให้สองพิธีกร
อ่าสอง
หนุ่มหล่อสาวสวย
สองฆาตกรอ่ะ
ต่อไปเลย
เฮ้ย
ขอบคุณครั
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
บ
ขอบคุณ
มากครับ
โอ้ยไม่มีใครปรบมือเลยอ่ะปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
โอ้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะตอนนี้ไม่มีใครดูสักคนเลย
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่าน จริงเหรอโอ้โหตายตาย
เออจริงด้วย ตายแล้วพอเขมรสุรินทร์ขึ้นเวทีหนีกันหมดเลย ตายเธอจะนาน้อย
เอาคุณไม่ใช่คนไทยเหรอครับ
ไม่ใช่ไหนว่าฉันเป็นคนไทย ฉันเป็นคนอุ้ยได้พวงมาลัยด้วย
ระบอกเขมรสุรินทร์
อุ้ยอุ้ย อุ้ยคือน้ำแท้เหรอ เอ๊ะ
โอ้โห ครับ
ขอบคุณมากค่ะป้าแหลม
ครับเป็น
ร้านลาบยะโส จ้าขอบคุณมากค่ะคุณพี่สาวคนสวย คนนี้สวยทั้งกายสวยทั้งใจ
พูดเล่นใช่ไหม
สวยงามปะเลอะปะเต๋องามกระดอกกระเดี่ยงามปะเลอะปะเต๋อ
งามจริงๆด้วยนะครับ
งาม มาตอนจบคนเขาหนีหมดเราต้องมาตอนจบ
โอ้โห
จริงจริงๆแล้วดีเจน้ำเพชรนี่ไม่ใช่คนเขมรเด้อเป็นคนไทย
พูด
เพียง
พูดภาษาไทยด้วยผมฟังไม่ออก
ก็พูดไทยนี่แหละแต่ทำไมชอบมีคนทักว่าเราเป็นคนเขมรแต่เราไม่ใช่คนเขมร
หน้าตาผมว่าไม่ใช่โอ้โหอาจารย์เชื่อใจบอกหน้าตาผมไม่ได้คนไทย
ใช่
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแล้วตีเลย
เนาะ ไปไปมามาทำไมเราสองคนขึ้นเวทีเขาหนีกันหมดพี่รุ่ง พี่รุ่งเพชรดอกสะเดาแน่ๆเลย ใช่ไหม
คงจะใช่แล้วแหละ
จริงๆแล้วเมื่อกี้ที่ไม่ขึ้นเวทีฮะไปเดินหากินก๋วยเตี๋ยวแม่ก๋วยเตี๋ยวไม่มีเลยให้กินให้กินเลยในวัดนี้แม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุยอะไรคุณอ่ะพูดภาษาไทยสิครับผมฟังไม่ออก
ค่อยก็พยายามพูดไทยชัดที่สุดเลยเด้นี่
คุณหนุ่มฟังออกไหมฟังออกไหม เมื่อกี้ฟังออกไหมคุณหนุ่ม
ผมว่าเพิ่งฟังชัดเลยเขาไม่ใช่คนเขมร
เขาเป็นคนที่ไหน
เขาเป็นคนสุรินทร์
ใช่ฉันเป็นคนสุรินทร์
พูดอะไรสวายกล้วยตรับอินเทรีย
ไอ้จูการไม่เอาบองประโอนกรุบกรุบเนียน้องไอ้แดงไอ้เจี๊ยบไอ้เรียกันละอ๋อ
โอ้โห ก่อนอื่น เราสองคนขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับท่าน
จ้ะ ฮะโอ้ยเดี๋ยวให้คอยดังจักน้อยนึงนะ
คอยฟังจะโอ้รู้เรื่องนักร้องเรามาเยอะเนาะ
เห็นแต่ว่าก็ได้ จ้ะอะยังไงเดี๋ยวต้องให้น้องๆต่อไปดีกว่า
เราเชิญนักร้องขึ้นมา อ่า
ดีเจน้ำเพชรถนัดร้องอยู่อย่างเดียว
อ่า
เออ
นึกนึกว่าขนาดร้องกี่ดังเดียวเดี๋ยวเนี่ย อ๋อ อ๋อ
นักร้องชื่ออะไร
นักร้องชื่อ
พรพจน์เพชรสุรินทร์ครับผม พรพจน์เพชรสุรินทร์
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ คนจนทำใจชีวิตไปต่ออย่างไรหนอ สงสารแม่พ่อในใจคงท้อในยามลำเค็ญ น้ำมันก็แพงค่าแรงมองไปไม่เห็น หาทางมองไปไม่เป็นอยากเห็นจนต้องทำใจ รวยขี่เบนซ์ทำได้ใจเย็นไม่ อ่อนซื้อของไม่ต้องผ่อน ไม่อาทรมีทุนหายใจ คนรวยทำผิด หาใครพึ่งพาไม่มี โควิดทำลายน้ำตาคนไทยร่วงหล่น จำใจสู้ทน คนจนก็จนทั้งปี คนรวยทำผิด รอดชีวิตอีกกลายเป็นดี คนจนดูเหมือนตายฟรี ไม่มีใครมาเห็นใจ คนขาดศรัทธาต้องพึ่งหมอปลาช่วยด้วย ป้ารัตนายังมีคนช่วย รวยใจดีหาได้ที่ไหน โลกมีสงคราม ทำให้เศรษฐกิจเสียหาย คนรวยเขาทำใจได้ คนจนทำใจเพราะเกิดมาจน คนจนทำใจฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนเพลงครับผลงานเพลงนี้อาจารย์เชิดชัยวัชราภรณ์คนเขียนครับผม คนขาดศรัทธาต้องพึ่งหมอปลาช่วยด้วย ป้ารัตนายังมีคนช่วย รวยใจดีหาได้ที่ไหน โลกมีสงคราม ทำให้เศรษฐกิจเสียหาย คนรวยเข ทำใจได้ คนจนทำใจ เพราะเกิดมา จน ขอบคุณครับโอ้ครั้งแรกนะครับที่ที่เพิ่งจะได้ร้องผลงานเพลงของอาจารย์เชิดชัยไม่ได้ซ้อมเลย
หน้าตานักร้องล้อหล่อ
อ่ะเดี๋ยวฟังผลงานเพลงเร็วๆสักหนึ่งผลงานเพลง
เพลง
อ่าจังหวะ อาหนุ่มสุรินทร์รักสาวเมืองนนท์ฝากไว้ด้วยนะครับ
เอาเป็นคนสุรินทร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมคนสุรินทร์
ทำไมหน้าตาดีจังเลย
หน้าตาเหมือนกรุงเทพเลยครับ วาสนาที่ได้มาพบสาวเมืองนนท์หรือฟ้าเบื้องบน ให้เจอคนที่อายไฟปองไอ้หนุ่มเมืองช้างหลงรักทั้งใจสิห้อง ยกใจเอาไว้ให้ครองอายรับรองสิบ่นอกใจ บอกไปสุรินทร์บ่ลา ไอ้ขอสัญญาสิบ่ทำให้น้องมองมนจะดูแล ใจสาวไว้ไม่ต้องกังวลขอบคุณสวรรค์เบื้องบนที่ดลให้ได้เจอ กัน ขอบคุณครับสำหรับมาลัยน้ำใจ ผู้คนกล่าวขานมานานทุเรียนเมืองนนท์ อร่อยเหลือล้นผู้คนชื่นชมหลงไหล สุรินทร์บ้านพี่มีดีคือดีที่สร้างใหญ่ ไอ้หนุ่มเมืองอีสานใต้มอบหัวใจให้สาวเมืองนนท์ อายบอกฮักหนุ่มเมืองสุรินทร์น้องลา อายสัญญาสัญญาว่าสิบ่แปรผัน หนุ่มสุรินทร์คนนี้จะรักคนดีจนชั่วนิรันดร์ไปไหมไปไหมแจ่มจันทร์ไปอยู่ด้วยกันที่เมือง สุรินทร์
ต้นเสียงเราอยู่ที่วัดน้อยแสงจันทร์นะครับ
วาสนาที่ได้มาพบสาวเมืองนนท์หรือฟ้าเบื้องบนให้เจอคนที่อายไฟปองไอ้หนุ่มเมืองช้างหลงรักทั้งใจสิห้อง ยกใจเอาไว้ให้ครองอายรับรองสิบ่นอกใจ บอก ไปสุรินทร์บ่ลา อายขอสั ญาสิว่าทำให้น้องมองมนจะดูแลใจสาวไว้ไม่ต้องกังวลขอบคุณสวรรค์เบื้องบนที่ดลให้ได้ เจอ กัน กล่าวขานงานทุเรียนเมืองนนท์ อร่อยเหลือล้นผู้คนชื่นชมหลงไหล สุรินทร์บ้านพี่มีดีคืออีสานใหญ่ไอ้หนุ่มเมืองอีสานใต้มอบหัวใจให้สาวเมืองนนท์ ได้ยินบอกฮักนวลและสุรินทร์นอลา ไอเป็นสมัยยาสัญญาว่าสิบ่แปรผัน หนุ่มสุรินทร์คนนี้จะรักคนดีจนชั่วนิรันดร์ไปไหมไปไหมเจ็บจัน ไปไหมไปไหมเจ็บจันไปอยู่ด้วยกันที่เมือง สุรินทร์ ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่คือ น้อง
พรพจน์เพชรสุรินทร์ครับผม
มีผลงานเพลงในฝากท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
โอ้ผลงานเพลงอ่าก็มีหนุ่มสุรินทร์รักสาว
ใหม่ล่าสุดตอนนี้
ใหม่ล่าสุดเป็นผลงานเพลงอ่าโทรสายผิดที่คิดฮอดใน YouTube เปิดเข้าไปรับฟังรับชมได้ครับ
เปิดเข้าไปปุ๊บเจอปั๊บเลยใช่ไหมครับ
ครับผมต้องพิมพ์คำว่าพรพจน์เพชรสุรินทร์
พรพจน์เพชรสุรินทร์
ผลงานเพลงอ่าผลงานเพลงใน YouTube ก็จะเด้งขึ้นมา ข้างบนให้ให้เห็นครับผม
ครับกดไลค์ก็แชร์น้องเขาด้วยนะครับฝากด้วยแล้วกัน
ครับ
นักร้องสายบุญแบบนี้นะครับหายากช่วยกันเชียร์ช่วยกันดันนะครับขอบคุณมากครับน้องพรพจน์
ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณดีเจครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ ผ่านไปนะครับ
ขอบคุณมากค่ะของฝากด้วยนะคะ
ศิลปินของเราเยอะนะครับ
ของฝากด้วยไม่ได้มอบอ่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ พบกับนักร้องท่านต่อไปเนาะสอนสวรรค์
นักร้องท่านต่อไปใครเอ่ย
พรเสือขาวนั่นเอง แต่เมื่อสักครู่หนุ่มสุรินทร์กินสุรา
เออ
ถ้าไม่กินสุราเขาเรียกว่าเทวดาสุรินทร์
บ้านคุณสิเนี่ยคุณถึงคล่องแล้วเกิน
แหมก็ฉันไม่ใช่คน สุเออฉันไม่ใช่คนเขมรฉันเป็นคนสุรินทร์
คุณไม่ใช่คนที่นั่นแต่คุณในนั้นใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง อย่าพูดเล่นเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น อ่ะยังไงก็เห็นว่าต่อแถวรับประทานกันเยอะเนาะดูดูไปแล้วสงสัยที่บ้านไม่มีอะไรกิน
อ่ะ โอ้โหปากเนี่ยก็ปากอย่างเงี้ย
อ่ะยังไงก็มา
ปากอย่างเงี้ย โอ้โห
ถ่ายบาปด้วยการที่แบบมาซื้อพวงมาลัยคล้องนักร้องนะคะ พวงมาลัยพวงละสิบบาทเท่านั้นเราได้เงินตัวนี้
ทุก ทุกบาททุกสตางค์ทำบุญกับทางวัดทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะอย่างน้อยเราก็ได้ทำบุญเหมือนกันนะคะ
ครับผม
อ่ะอ้าวเอ๊ะ
แล้วไปไหนอ่ะนึกว่าจะร่วมทำบุญกับทางวัดถือแบงค์มา
จะหายี่โอ้ตายละ
เอ อ
ตายละนึกว่าจะได้แบงค์พันเหมือนบางท่าน บางท่านเนี่ยสีเทาสีแดงโชว์นะ
ตอนนี้นักร้องมองตาเขียวแล้วคุณ
นักร้องอ่ะพร้อมไหมยังนักร้องของเราพร้อมแล้วเนาะนักร้อง
พร้อมแล้ว ขอเสียงประมือดังๆต้อนรับ
คุณ
สอนสวรรค์
พรเสือขาวจ้า เชิญเลยค่ะคนหนาฮักหนาฮัก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ชาวสมุทรปราสงคราม
สมุทรสาคร
สมุทรกันเหมือนกันสมุทรสมุทร เห็นดวงจันทร์ดับที่ท้องกระดา เคยชื่นชมจันทร์ เมื่อคืนที่จันทร์เพ็ญผ่อง ทอแสงสดใส ช่างงามวิไลเรืองรอง แต่แล้วลาลับลอย ฉันเฝ้ามองมนมอง ใจ เมื่อยามจันเด่นเคยเห็นเต็มดวง เหมือนดังพุ่มพวง โด่งดัง ฉันยังจำได้ เปรียบครูผู้สอนสร้างเราเป็นดาวดวงใหม่ แต่แล้วมาพรากจากไป ด้วยโรคภัย เสียดายพุ่มพวง ขอ อธิษฐาน ทำบุญอุทิศ ให้แด่ชีวิต ที่ลาลับลวง แฟนเพลงหญิง ชายก็ไปเสียงดวง ขอพรพุ่มพวง ปกป้องคุ้มภัย เมื่อยามจันดับลาลับล้านปี ตราบชั่วชีวิตฉันนี้ มีลืมได้ จะสร้างกุศล ผล บุญช่วยหนุนนำให้ ขอ สวรรค์อำไพ สุขสมใจ พุ่มพวงดวงจันทร์
อยากจะร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับมาลัยตรงนี้เราจำหน่ายเพียงพวงละสิบบาทนะครับทุกบาททุกสตางค์เงินร่วมทำบุญกับทางวัดเท่านั้นเลยนะครับมอบให้กับนักร้องมอบให้กับศิลปินเราได้นะครับ ท่านที่เดินผ่านไปมาอาจจะไม่ทราบนะครับพวงมาลัยที่วางอยู่นี้จำหน่ายพวงละสิบบาทเงินทุกบาททุกสตางค์ทำบุญกับทางวัดนะครับ
ขอ อธิษฐานทำบุญอุทิศ ให้แด่ชีวิต ที่ลาลับล